กระทิงแดงกับ Red Bull สองแบรนด์นี้ต่างกันยังไงและใครเป็นเจ้าของวันนี้ The Wrap Up จะมาเล่าให้ฟังครับ จุดกำเนิดของกระทิงแดงและ Red Bull ครับเริ่มต้นมาจากคนคนเดียวกันครับคือคุณเฉลียวอยู่วิทยา ตอนแรกเนี่ยเครื่องดื่มตัวนี้อยู่ในไทยนะครับเป็นเครื่องดื่มให้พลังงาน Energy Drink นี่แหละใช้ชื่อว่า ที โอ เปรก ดีไซลับครับแต่เครื่องหมายการค้าหรือโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นรูปกระทิงแดงคู่ครับก็เลยเป็นที่รู้จักและถูกเรียกติดปากว่าเครื่องดื่มกระทิงแดง ส่วนแบรนด์ Red Bull เนี่ยนะครับเริ่มต้นมาจากการที่คุณเฉลียวเนี่ยมองเห็นโอกาสในตลาดต่างประเทศครับจึงเริ่มส่งออกครับครั้งแรกไปที่ประเทศสิงคโปร์ครับโดยใช้แบรนด์ Red Bull ต่อมาครับเจอคุณดีดี้ดีทริชมาเตชิตครับนักธุรกิจชาวออสเตรียครับที่เขาสนใจในตัว Red Bull แล้วก็ร่วมกันกับคุณเฉลียวนะครับในการก่อตั้งบริษัท Red Bull จี เอ็ม บี เอช ขึ้นในประเทศออสเตรียครับโดยที่มีคุณเฉลียวและครอบครัวถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคุณดีดี้ถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งปัจจุบันมีวางจำหน่ายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลกก็ต้องบอกว่า Red Bull เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ต่อยอดมาจากกระทิงแดงก็คงไม่ผิดและปัจจุบันขึ้นแท่นเป็นแบรนด์เครื่องดื่มให้พลังงานระดับโลกไปแล้ว จุดสำคัญคือมันต่างกันตรงไหนบ้าง ถึงแม้จะใช้ตัวโลโก้สินค้าเหมือนกัน ชื่อภาษาไทยอังกฤษก็คือความหมายเดียวกัน และจุดเริ่มต้นก็มาจากคุณเฉลียวเหมือนกันครับ หลายคนสงสัยว่าคือแบรนด์เดียวกันหรือเปล่า อย่างแรกนะครับ ตั้งแต่เรื่องของภาชนะก็ต่างกันนะครับ กระทิงแดงจะเป็นขวดแก้ว Red Bull จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียม และนั่นจะสื่อถึงกลุ่มของฐานลูกค้าที่ต่างกันครับ เพราะ Red Bull เนี่ยจะมีการจับกลุ่มนักกีฬา Extreme E-Sport และกิจกรรมกลางแจ้งที่เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่เลย ที่สำคัญครับ การบริหารงานเนี่ยถือว่าแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดครับ ไม่ได้มีผู้บริหารคนเดียวกัน เพราะตั้งแต่คุณเฉลียวเสียชีวิตไปเนี่ยกระทิงแดงมีคุณสลาวุธอยู่วิทยารับช่วงต่อครับ ส่วน Red Bull จะมีคุณเฉลิมอยู่วิทยาเป็นเจ้าของร่วม ทีนี้มาถึงตรงนี้เรามาดูตัวเลขกันดีกว่าครับว่าผลงานของทั้งกระทิงแดงและ Red Bull ต่างกันยังไงบ้าง ในมุมของกระทิงแดงครับภาพรวมตลาดไทยเนี่ยก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทในปี สองห้าหกหก นะครับ โดยที่กระทิงแดงถือส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีคร่าวๆก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าล้านบาท เป็นอันดับ สาม ครับ รองจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และคาราบาวแดง แต่ในตลาดโลกครับ รายได้ของ Red Bull อยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท นั่นหมายถึงว่าในตลาดไทยเนี่ยอาจจะทำยอดได้แค่ประมาณ สองพัน กว่าล้าน แต่ในตลาดโลกถือว่า สี่แสน ล้าน ถ้าคิดคร่าวๆก็โตกว่าประมาณ สองร้อย เท่า ตลาดไทยกระทิงแดงอาจจะดูแล้วเป็นแบรนด์อันดับที่ สาม แต่ในตลาดโลกเขาคือตัวท็อปที่ทำยอดได้มหาศาลครับ
ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเรานะครับ แล้วครั้งหน้าเราจะเล่าเรื่องราวแบรนด์ดังอะไรอีก รอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ